คิดสระตะไม่นิ่งนอนใจ มดดำรู้สึกผิดเป็นที่สุด ซึ้งใจแบมแบมนิชคุณที่ให้อภัยไม่คิดเคืองคุณ เจอจวกกระซวกยับนอนไม่หลับมาหลายคืนสำหรับมดดำคชาภา ลั่นสำนึกแล้วได้คิดทบทวนตัวเองในบทบาทพิธีกร อยู่มานานไม่ได้หมายความว่าปากเสียแล้วจะได้ดี เผยจากดราม่าครั้งนี้ให้บทเรียนราคาแพง หากผิดซ้ำพร้อมพิจารณาตัวเอง สุดท้ายกล่าวขอโทษนิชคุณแบมแบม จากหัวใจเป็นครั้งที่ 3 กลางรายการแฉ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าพิธีกรคนดังอย่างมดดำคชาภาตันเจริญ จะต้องเศร้าสะเทือนใจหลังโดนทัวร์ลงถึง 3 วัน 3 คืน จากแฮชแท็กแบนมดดำ จนกลายเป็นปรากฏการณ์ขึ้นเทรนด์แบบยาวๆติดต่อกันหลายวันกับเหตุการณ์ผู้ชื่นชมซุปตาลิซ่า แต่กลับดึงแบมแบมกับนิชคุณเข้ามาเปรียบเทียบ ซึ่งทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างถล่มทลาย ทั้งนี้ดีเจมดดำได้โพสต์ขอโทษทาง IG พร้อมทั้งไลฟ์อีกครั้ง กระทั่งเวลา 21:30 น.วันที่ 13 กันยาในรายการแฉ มดดำได้ขออภัยแฟนคลับทั้งสองศิลปิน พร้อมขอโทษอย่างเป็นทางการครั้งที่ 3 กับแบมแบม และครอบครัวของแบมแบม รวมทั้งนิชคุณ พร้อมกับครอบครัวของนิชคุณอีกด้วย โดยมดดำบอกว่าช่วงระยะเวลาที่เกิดเรื่องคือวันเสาร์อาทิตย์ ได้ทบทวนตัวเองมาตลอดเป็น 2 วันที่เหมือน100 วัน ต่อจากนี้จะปรับปรุงตัวและให้การกระทำเป็นบทพิสูจน์ต่อจากนี้ พร้อมปรับเปลี่ยนเป็นคนใหม่ เรื่องราวเกิดจากมดดำได้นำเสนอข่าวของน้องลิซ่ามีการไปพาดพิงถึงน้องนิชคุณและน้องแบมแบมทำให้หลายคนเสียความรู้สึกหลายครั้งพูดออกไปไม่คิด 2-3 วันที่ผ่านมาคิดทบทวนมดดำรู้สึกจริงๆรู้สึกผิดรู้สึกเสียใจมากกับคำพูดที่ตัวเองพูดออกไปไม่ได้คิดทัวร์ลงครั้งนี้ได้เห็นข้อบกพร่องของตัวเองหมดยุคปากเสียถามอะไรไม่ให้เกียรติคนอื่นเข้าใจกับโลกใหม่ที่มันจะเกิดขึ้นตราบใดที่จะเป็นพิธีกรก็ต้องปรับปรุงตัวให้ดีทั้งหมดที่ตัวเองไตร่ตรองได้บทเรียน2วันนานยิ่งกว่า100วันขอบคุณที่ทำให้ได้บทเรียนนี้ให้การกระทำเป็นบทพิสูจน์ต่อไปจะพยายามปรับปรุงตัวไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดอีกหากยังผิดพลาดแบบเดิมอีกก็ต้องพิจารณาตัวเอง